ปีไหนคุณถึงจะรวยคะ ปีไหนคุณจะมีบ้านคะ ปีไหนคุณจะมีรถคะ
OLY MOMMY.
สวัสดีค่ะ OLY MOMMY มาแล้วค่ะ เคยเจอคำถามแบบนี้บ้างไหมคะ ไม่ว่าจะคนรอบข้างหรือว่าคนใกล้ตัวก็ตาม ปีไหนนะที่เราจะมีปัญญาซื้อรถหรูได้ ปีไหนนะที่เราจะมีปัญญาซื้อบ้านหลังใหม่ หรือว่าปีไหนนะที่เราจะไปเที่ยวต่างประเทศได้ ทั้งหมดทั้งมวลเป็นคำถามที่คุณตอบได้นะ ถ้าหากว่าคุณเนี่ยมีเป้าหมายในชีวิตของคุณ ถ้าวันนี้คุณมีเป้าหมายในชีวิตทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณตั้งเป้าไว้ คุณสามารถรู้ลู่ทางที่จะไปหาไปถึงสิ่งที่คุณตั้งเป้าได้อย่างแน่นอน ทำยังไงอะเหรอ ง่ายดายมากเลยทุกคน แต่อันดับแรกก่อนเลยทุกคนควรจะมีเป้าหมายก่อนค่ะ คนเราเกิดมามันก็ต้องมีเป้าหมาย อย่างตอนเด็กๆอะพ่อแม่ชอบถาม คุณครูชอบถาม โตขึ้นอยากเป็นอะไร หลายๆคนตอบว่าอะไร เป็นคุณครูค่ะ เป็นทหารค่ะ เป็นคุณหมอค่ะ โอ๊ย แต่สมัยนี้ถ้าคนถามว่าโตขึ้นหนูอยากเป็นอะไร เป็นยูทูบเบอร์ค่ะ เป็นดาราค่ะ เห็นไหมก็จะแตกต่างกันไปตามช่วงเวลาตามสมัย ทำไมคนสมัยก่อนถึงตอบว่าอยากจะเป็นคุณครูอยากจะเป็นข้าราชการ เพราะว่าสมัยก่อนพวกข้าราชการทำแล้วคือเหมือนกับมันมั่นคงอะแล้วทำไมสมัยนี้เด็กถามเด็กส่วนใหญ่เด็กถึงอยากจะตอบว่าเป็นยูทูบเบอร์บ้างอะเป็นดาราบ้างอะเพราะว่ามันทำเงินได้ไงทุกคน เพราะว่าทุกวันนี้ทุกอย่างอยู่ได้ด้วยเงินถูกป่ะ ไม่ว่าจะกินจะใช้จะอยู่ทุกอย่างใช้จ่ายด้วยเงินหมดเลย เพราะฉะนั้นเป้าหมายจริงๆของคุณคืออะไร คุณก็ต้องมีเงินก่อนนั่นแหละ งั้นคุณก็ต้องตอบไปได้อีกว่า ถ้าวันนี้คุณตั้งเป้า สมมติวันนี้คุณตั้งเป้าว่าอีก1ปีข้างหน้าฉันจะมีเงินเก็บ1ล้านบาท อย่างเงี้ยเรียกว่าการมีเป้าหมาย แล้ว พอคุณมีเป้าหมายแล้วเนี่ย คุณก็สามารถที่จะเดินไปถึงเป้าหมายได้ด้วยการหาลู่ทางที่จะดำเนินเดินทางไป แต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วคุณต้องมีเป้าหมายก่อนนะ อย่างเช่นหากว่าคุณบอกว่าคุณอยากจะมีเงินเก็บ1ล้านบาท สิ่งแรกที่คุณจะต้องทำคืออะไรรู้ป่ะ คุณจำเป็นจะต้องเอาอีเงิน1ล้านบาทเนี่ยมาหารกับ12เดือน 12 เดือนหารออกมาแล้วเป็นเงินกี่บาท นี่แหละจะเป็นคำตอบว่าใน1เดือนเนี่ยคุณจำเป็นจะต้องหาเงินให้ได้กี่บาท แต่เดี๋ยวก่อนนะ หาเงินให้ได้กี่บาทเนี่ย ต้องมากกว่านี้นะ เพราะอันนี้คือเงินเก็บถูกป่ะ เงินใช้ในชีวิตประจำวันนี้ยังไม่ใช่จำนวนนี้นะ เพราะฉะนั้นคุณจะรู้แล้วว่าใน1เดือนเนี่ยคุณเนี่ยจะต้องทำงานอะไรให้ได้มีเงินเดือน จำนวนเท่านี้เพื่อที่ว่าคุณจะได้เอาไปเก็บแล้วก็1ปีครบปุ๊บคุณจะมีเงิน1ล้านบาท เป้าหมายพวกนี้บอกเลยนะว่า ทุกๆเป้าหมายอะถ้าคุณเอาเป้าหมายมาเป็นที่ตั้ง คุณจะเจอหนทางที่จะพาไปสู่เป้าหมาย แต่ถ้าหากว่าวันนี้คุณยังไม่มีเป้าหมาย คุณตอบไม่ได้ด้วยซ้ำว่า ภายในกี่ปี อันนั้นน่ะ ยังไม่ถือว่าเป็นเป้าหมายที่ดี บางคนบอกว่าพอโตขึ้นไปนะฉันจะมีบ้านหลังใหญ่ฉันจะขับรถหรู แล้วถามว่าแล้วเมื่อไหร่ ถ้าคุณตอบไม่ได้นั่นหมายความว่าคุณยังไม่มีเป้าหมายเลย คุณแค่อยากเฉยๆเพราะถ้าหากว่าคุณมีเป้าหมายแล้ว คุณจะรู้ไงว่าอีกกี่ปีคุณถึงจะทำได้ เพราะคุณจะรู้หนทางแล้วว่า คุณจำเป็นที่จะต้อง มีเงินเท่าไหร่ เก็บเงินเท่าไหร่ คุณถึงจะไปมีบ้านหลังใหญ่มีรถคันหรูนั้นได้ไงทุกคนเข้าใจป่ะ วันนี้อยากให้ทุกคนนะออกมาตั้งเป้าหมายให้กับชีวิตของตัวเอง ไม่ว่าจะทำงานหรือว่าทำอะไรอยู่ก็ตาม เพราะถ้าหากว่าคุณอยู่ไปแบบวันๆเรื่อยๆ บอกเลยนะว่าสิ่งที่คุณได้ มันก็เหมือนกับชีวิตพอเพียงอะแต่ถ้าหากคุณคิดว่าชีวิตพอเพียงเนี้ยคุณไปรอดแล้ว แล้วคนข้างหลังคุณอะไปรอดกับคุณด้วยหรือเปล่า ถ้าคุณบอกว่าคุณไม่มีใครคุณเป็นตัวคนเดียวกำพร้า ลูกไม่มีพ่อไม่มีญาติไม่มีอ่ะคุณจะทำอะไรอันเนี้ยคุณทำได้เลยเต็มที่ คุณจะอยู่แบบชีวิตพอเพียงแบบนี้คุณก็อยู่ได้ แต่ถ้าหากวันนี้ ข้างหลังคุณยังมีพ่อมีแม่มีญาติพี่น้อง มีคนอีกตั้งมากมายที่แบบว่า เขายังเห็นคุณเป็นความหวัง คุณควรที่จะไปช่วยเหลือเขา อันนี้คุณต้องตั้งเป้าหมายแล้วแหละ เพื่อที่ว่าคุณจะได้รู้ไงว่า วันนี้คุณจะต้องทำอะไรบ้าง ถ้าหากว่าเป้าหมายมันใหญ่เสียเหลือเกินนั่นหมายความว่าคุณจำเป็นจะต้องหางานหาเงินที่มันได้เงินเยอะๆ คุณก็จะรู้ลู่ทาง ถ้าหากว่าคุณบอกว่าคุณอยากได้ว่าอีก1ปีข้างหน้าคุณจะมีเงินเก็บ1ล้านบาท นั่นหมายความว่าถ้าตอนนี้คุณทำงานประจำอยู่เดือนละ 15,000 คุณก็จะไม่มีเงินเก็บ1ล้านบาทแน่นอน แค่นี้คุณพอจะมองออกแล้วใช่ไหมมองเห็นแล้วใช่ไหมว่า การตั้งเป้าหมายมันเป็นเรื่องที่ดีแบบไหน ถ้าวันนี้เราสามารถที่ตั้งเป้าหมายได้ เราก็จะเจอลู่ทางที่จะไปถึงเป้าหมายนั้นได้ ง่าย ๆ แบบนี้เลย อยากให้ทุกคนมีเป้าหมายกันค่ะทุกคน เพื่อที่จะได้หาลู่ทางไปถึงเป้าหมายได้อย่างรวดเร็ว โอเคไหมเป็นกำลังใจให้กับทุกคนด้วยนะคะ วันนี้แม่โอลี่ไปก่อนแล้วนะ สวัสดีค่ะ